สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับบุ๊กกันอีกแล้วครับพบกับบุ๊กนะครับที่รถบ้านคุณฉัตรชัยนั่นเองนะครับวันนี้นะครับมีรถคันหนึ่งนะครับที่แบบว่าออปชั่นเต็มกันทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นรถที่แบบว่า เป็นรถหรูคันหนึ่งนะแต่ราคาไม่ถึงล้านนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูแล้วว่าเป็นรถอะไรนะครับไปดูกันเลยครับ ใน นั่นก็คือคันนี้นั่นเองนะครับ Mercedes-Benz นะครับ C หนึ่งแปดศูนย์ นะครับเป็นตัวซารูนะครับแต่ตัวนี้ไม่ธรรมดาอย่างหนึ่งนะครับเพราะเขาเป็นตัว AMG Sport Plus นั่นเองนะครับด้านหน้าของเขานะครับก็มาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นดาวจมนั่นเองนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับดาวจมนะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้า Intelligent Light System นั่นเองนะครับจะเป็นไฟ Daytime Running นะครับแล้วก็ไฟสามารถเลี้ยวได้ตามพวงมาลัยนั่นเองนะครับล้อแม็กอลลอยนะครับขอบ สิบเก้า กันเลยนะครับที่เป็นล้อ เฉพาะของตัว Sport Plus กันเลยทีเดียวนะกระจกมองข้างนะครับเป็นไฟเลี้ยวนั่นเองนะครับนี่แล้วก็สามารถพับปรับเก็บได้ด้วยแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับมาดูในส่วนของตัวด้านหลังกันบ้างนะสีเขานี่คือเป็นสีเดิมๆเลยนะครับแล้วก็เป็นชุดแต่ง AMG รอบคันกันเลยนะมีในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะครับ ducktail แบบเล็กๆมาให้ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อให้รู้ว่าเป็นตัว Sport Plus นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านในกันบ้างนะครับตัวกุญแจของเขานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ สามารถกดปลดล็อกกับปลดล็อกนี้ได้เลยนะเรามาดูภายในกันครับ ภายในตัวนี้นะครับนี่ต้องบอกไว้เลยนะตัวนี้ต้องเริ่มต้นด้วยตรงนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถือแฟลช นี่ ตรงนี้นะครับจะเป็นคล้ายๆเหมือนหนัง อาดีเอ่อคล้ายๆ Alcantara นะครับจะเป็น จะเป็นหนัง หนังด้านนะครับ นี่ ให้เห็นกันเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวเดินด้ายแดงนะครับนี่ หนังด้านนะครับตัดกับหนังหนังมันตรงนี้นั่นเองนะครับนี่เพิ่มความสปอร์ตไปในตัวนะครับมาพร้อมกับตัว Memory Package นะครับเป็นในส่วนของตัวเบาะปรับไฟฟ้า Memory ได้สามจุดนั่นเองมีในส่วนของ คนขับนะครับแล้วก็ข้างคนขับนั่นเองนะครับคันนี้ Memory Seat ยังไม่พอนะครับมีในส่วนของตัวลำโพงด้วยนะครับลำโพง HARMAN KARDON นะครับนี่ เป็นแบบ สาม ดี นะครับเรียกได้ว่าเปิดทีเบสตึบตึบตึบกันเลยทีเดียวนะครับคันนี้ก็มีในส่วนของตัวไฟนะครับเป็นแบบออโต้นะครับสามารถปรับได้เลยนะเข้ามาดูภายในกันครับ ภายในของเขานะครับก็จะเป็นพวงมาลัย AMG นะครับเป็นแบบ สามก้านอย่างนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ ตัวคันนี้นะเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์นะครับ
สามสิบ รุ่น ครบทุกเรื่องรถคุ้มสุดๆ ที่แอปโทร หนึ่งสามหกเก้า
คันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งมาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับนี่คือให้เห็นกันเลยนะจัดๆกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของตัวรถคันนี้นะครับมีทั้งในส่วนของตัวจอ COMMAND ONLINE นะครับนี่จอ COMMAND ONLINE ตรงนี้ก็มีในส่วนของตัวกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนั่นเองนะครับจอตรงนี้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อในส่วนของตัวอินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าเชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วก็สามารถตั้งค่าได้หลายอย่างกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นอะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาเล่นได้ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับด้านหน้าครับจะเป็นในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับแสดงผลนะครับตรงนี้นะแสดงเซ็นเซอร์กับวัตถุว่าใกล้ชนหรือยังนะครับกระจกมองหลังจะเป็นกระจกแบบตัดแสงนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัว Panoramic Roof มาให้ด้วยนั่นเองเป็นหลังคาแก้วแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดให้ดูก่อนนะครับตัวหลังคาแก้วตัวนี้ ถึงปิดมาแล้วนะครับอันนี้ก็มีติดฟิล์มนะก็ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะครับเรายังมีในส่วนของตัวม่านนะครับปิดให้อีกชั้นหนึ่งนะครับสำหรับใครที่แบบว่ากลัวร้อนจริงๆนั่นเองนะครับอ่ะดูสภาพเบาะกันก่อนนะครับเบาะด้านข้างนะครับที่เป็นเบาะหนังนะครับตัดกับตัว Artico ตรงนี้นะเบาะ Artico นะครับเดินด้ายแดงนะครับเห็นไหม เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็ belt เป็นสีแดงนะครับ belt ทั้งห้าเส้นเป็นสีแดงนะครับเพื่อบ่งบอกว่าคันนี้เป็นตัว Sport Plus นั่นเองนะครับนี่ เท่ไปในตัวเลยนะแค่คาดก็แบบ ดูสปอร์ตขึ้นมาแล้วนะครับด้านหลังนะครับนี่ นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวฝาท้ายด้านหลังบ้างถึงจะเป็นตัว C class ก็จริงนะครับ แต่จะมีความแบบว่ากว้างขวางหรือเปล่านั่นเองนะ ด้านหลังนะครับอ่ะมาละ อ่ะอันนี้ผมเข้ามานั่งในอยู่ในส่วนของตัวด้านหลังนะครับตัวด้านหลังก็ไม่ได้รู้สึกว่าแคบเกินหรือว่าอึดอัดเกินนะครับก็มีมิติของเขานั่งได้พอสมควรนะไม่ได้รู้สึกว่าแคบเกินอะไรอย่างนั้นนะครับก็ดูเท้านะครับก็มีพื้นที่สเปซพอให้แบบว่าสามารถขยับได้นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวที่ใส่ของตรงนี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับสามารถใส่ของได้นะแล้วก็ตรงเนี้ยข้างบนเนี้ยก็จะมี ไฟส่อง นะครับอ่านหนังสือก็แบบลงมาพอดีตรงตรงเราเลยนั่นเองนะครับนี่ แล้วก็นี่อันนี้ จะเป็นที่เท้าแขนนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวที่ใส่แก้วมาให้ด้วย นะครับสามารถใส่ได้สองแก้ว อย่างนี้เลยนะครับ อ่ะใครที่แบบว่าสนใจเจ้าตัว C Sport Plus คันนี้นะครับผมบอกไว้เลยออปชั่นก็เต็มแล้วนะครับแล้วก็แบบว่าสภาพ ราคาไม่ถึงล้านนะผมว่าสภาพอย่างเงี้ยโอเคเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว C Class คันนี้นั่นเองนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว ด้านท้ายกันบ้างนะว่าเขาอะสามารถมีเก็บสัมภาระอะไรได้บ้างนะเหมือนเมื่อกี้ที่ผมพูดนะอยากรู้เหมือนกันว่าเป็น C หนึ่งแปดศูนย์ ก็จริงแต่แบบว่าสามารถเก็บของได้เยอะพอสมควรนะอ่ะเดี๋ยวเราดูเลย นี่ ด้านหลังนะครับ พื้นที่ลึกพอสมควรเลยนะครับ สามารถเก็บของได้เยอะกันทีเดียวนะครับนี่สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณสี่ใบนะครับ แล้วก็กระเป๋าแบบ เล็กๆนะ turn ขึ้นมาได้อีก สภาพแบบโอเคเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้าตัว C Class คันนี้นะครับผมบอกไว้เลยว่าออปชันเต็มอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นตัว Sport Plus นะย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นตัว Sport Plus นะครับเป็นตัวแต่งแบบนี้นะครับหายากมากแล้วก็ราคาไม่ถึงล้านนะสภาพแบบนี้คือต้องรีบจับจองกันแล้วทีเดียวนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้าตัว C Class คันนี้นะครับก็สามารถมาที่โชว์รูมของเราได้เลยนะครับโชว์รูมของเรานะครับเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับบุ๊กแล้วก็ทางรถบ้านคุณฉัตรชัยขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ